ไม่มีผู้เชื่อในพระบุตรของพระเจ้าคนไหนที่ไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้านะครับ โรมบทที่ 8 ข้อ 9 บอกว่า ใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ ถ้าคุณไม่มีพระวิญญาณแสดงว่าคุณไม่ใช่คริสเตียน เพราะทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เมื่อพี่น้องที่เมืองเอเฟซัสได้ยินข่าวประเสริฐและเชื่อวางใจในพระเยซู เขาก็ได้รับการประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาได้รับพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่ในตัวเขานะครับ นี่เป็นความจริงสำหรับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เหมือนกันนะครับ เราทุกคนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของขวัญจากพระเจ้า แล้วเมื่อพระวิญญาณมาอยู่ในผู้เชื่อนะครับ พระองค์ก็จะอยู่กับเราตลอดกาล พระเยซูสัญญากับสาวกของพระองค์ก่อนจะโดนจับว่า เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป ผู้ช่วยผู้นี้หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พระองค์มาอยู่กับผู้เชื่อและอยู่ในผู้เชื่อตลอดกาล พระคัมภีร์พูดขนาดว่าเราหรือคริสเตียนเนี่ยเป็นบ้านของพระเจ้า เราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยพระเจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางชาวอิสราเอลผ่านเต็นท์ณภพ สมัยของโซโลมอนก็กลายเป็นพระวิหารที่เป็นตัวอาคาร แล้วในยุคของพันธสัญญาใหม่นะครับ เราก็เห็นว่าพระเยซูเป็นพระวิหารที่แท้จริง และเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซู เมื่อเรากลายมาเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในฝ่ายจิตวิญญาณแล้วเนี่ยเราก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของพระวิหารของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในพวกเราตลอดกาล